วันๆมีแต่คดีต่อยตีเละเทะ แทนที่ได้จับคดีใหญ่ ต้องมาจับคดีคนต่อยยามเนี่ยนะ
ผมไม่ได้ต่อยครับ อีกคนนึงเขาต่อย
ค่าปรับคดีทะเลาะวิวาทชกต่อย10,000
ฮะ500ไม่ใช่เหรอครับ
เขาให้ปรับได้ตั้งแต่500ถึง10,000มันจะได้เข็ด เอาไง ไม่มีก็ติดคุก อ้าว ทำไมอ่ะ
กระเป๋าตังค์หายครับ
ฟอร์มเยอะชิบเหงเว้ย ถ้าอย่างนั้นนะโทรไปหาคนที่บ้านให้มาประกันเลยปะ มีอะไรถึงโทรหาแม่ไม่ได้
พี่ครับ แม่สายอยู่เชียงราย แต่ผมกลัวแม่ไอที่มีลูกเลว
มึงพูดเพื่อ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ หนูเชอรี่เองนะ
อ้าวเชอรี่เองเหรอ
สายไม่ว่าง เอาไงเร็ว
สวัสดีค่ะ
ใบเสร็จ
ขอบคุณนะ คือ เราโทรหาเพื่อนแล้วก็ไม่มีใครรับอ่ะก็เลย
ไม่เป็นไร
ไอ้10,000เนี่ยเดี๋ยวเราโอนคืนให้นะ
สบายสบาย
วันมะรืนได้ปะ
มาเลยนี่กลางวันหรือกลางคืนอะ
กลางวันไม่สายไปใช่ไหม
แต่ว่าก่อนเที่ยงใช่ปะ เออถามไปอย่างนั้นแหละเมื่อไหร่ก็ได้สบายสบายเลย ขำอะไรเนี่ย
เปล่า ยืมเงินได้นี่ ยืมควงด้วยได้ปะ ไม่ได้นะมีแฟนแล้ว
อืม